เป็นนาลูกสีแดงครับผมลูกลูกสีแดง
นี่แอนนา
พอแก่หน่อยมันจะแดงเหรอครับ
ครับผมสุกแดงครับผมสีแดง
อ๋อ
อืม
พันแอนนาลูกสีแดง
เขาค้อเพชรบูรณ์นี่เขาเขาซุ่มเก็บทำอย่างเดียวครับไม่งั้นเงินล้านครัวเงินล้านสบายเลยครับผม
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อยู่ที่เพชรบูรณ์ใช่ไหม
ครับผม
ครับ
อ๋อค่ะ
ชั่วโมงข้างหน้า
อันนี้คือต้น
ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนอง
Amazing คือ
สี่วัน
และลมกระโชกแรงเกิดขึ้นเป็นบางพื้นที่
three in one คือเหมือนจะเป็นแบบว่า
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง
สัญลักษณ์ของเราเลยหรือเปล่าคะ
ครับ
1-3 องศา
หรือว่าเป็น
ผม
เซลเซียสเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง
เหมือนแบบอะไรเขาเรียก อ่า
หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง
โลโก้
ครับผม
จากประเทศจีน
เออ เป็นแบบว่า
ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
ตัวนำร่องเรา คือว่า
และทะเลจีนใต้แล้ว
เป็นต้นของ
คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคกลาง
ต้นตอเพาะเมล็ดกาล่า
เพาะเมล็ดจากกาล่า
และภาคตะวันออกในวันนี้
ครับผมแล้วมาเสียบ
แล้วก็มาเสียบกิ่ง
ขณะที่ลมใต้และ
ยอดแอนนา
แอนนา
ลมตะวันออกเฉียงใต้
แอนนาโกลเด้นเคบี
พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้
เดนเคบี
ดอเซตโกลเด้นนะครับ
เข้ามาปกคลุม
แล้วก็
จ้า
ภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง
ติดผลพอดีเพิ่งติดผลปีแรกครับผม
เพิ่งติดผลปีแรกและยังไม่มียูทูบเบอร์คนไหนได้ถ่าย
ภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน
อ่าใช่ครับ
เลยนะคะ
ดูแล
ผม
เป็นช่องเราช่องแรกที่ได้ถ่ายต้นนี้นะคะ
รักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่แปรปรวนใน
นี่ค่ะติดดอก
ก็สาม
ระยะ
ติด
ลูก
นี้ไว้ด้วยค่ะ
ออกผลแล้วค่ะ สวยๆด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
และสำหรับพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
นะคะ ไปค่ะ
มันเพิ่งเป็นปีแรกเพิ่งปลูกได้ปีกว่าครับผม
จ้ะ
ถ้าเกิดไม่ห่อเป็นไรครับ
ผมกลัวนกกลัวอะไรมันกลัวมันจะนะครับ
อ๋อ
แค่นะครับ ผม
เออ
กันกันไปสักหน่อยครับ ผมกลัว
ครับครับ
แอปเปิลพันธุ์อะไรคะเนี่ย อันนี้พันธุ์อะไร
อันต้นนี้มัน three in one
three in one หมาย ถึงเรา
three in one หมายถึงว่า ผมใช้ไอ้ต้นต้นเพาะเมล็ด
ครับ
อ่า
ต้นเพาะเมล็ด
ต้นเพาะเมล็ด
ครับผมกาล่า
กาล่า
ครับ
ต้นจากกาล่า
อายุ
อายุ
สามปีกว่า
สามปีกว่า
แล้วผมก็มาเสียบแอนนา
แอนนา อันนี้กิ่งนี้แอนนา
แอนนา แอนนา
แอนนา
แล้วก็มาโกลเด้นเคบี
โกลเด้นเคบีโอ้ยออกสวยด้วย
แล้วก็ ดอเซตโกลเด้น
อ๋อ
อ่า มี three in one นะครับผมติด
three in one
ติดดอกแล้วติดผลแล้วครับผม
อ๋อ
เหรอ
ครับผม
จ้ะอ่ะ
อันนี้ยังยังไม่
อันนี้นี่ไงนี่ไง
นี่ครับตัวนี้เพิ่ง
นี่ใกล้ๆอีกหน่อย อืมกระหล่ำก็เป็นหัวด้วยสวยด้วย ไม่เคยนี่ดิกระหล่ำ
นี่มาออกกลางกิ่งเลย
ครับผม
อืม ก็เป็นอย่างเงี้ยต้นแอปเปิลที่เราเห็นแต่เมืองนอกก็ออกอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้คือสีอะไรคะเนี่ย
ครับผม ผมเอาไอ้กันเชื้อรามา
อ๋อนี่คือกันเชื้อรา
อ๋อกันเชื้อรา
กันเชื้อราครับผม ตรงที่รอย
เวลาเราตัดแล้ว
ตัดเวลาจะแต่งกิ่งนะครับผม
อ๋อเราต้องใส่นี่กัน
ครับ
เอาป้ายไว้ก่อนกันไว้ครับ
เชื้อรา
อ๋อ
จ้ะ
ผม
ต้องป้ายไว้ทุกแผลเลย
ครับตอนตึกแผลที่ที่เราตัดเวลาที่เราบังคับให้มันออกดอกออกหมากออกผลนะครับผม
ครับ อืมอืม
ก็
ตำบล
ครับ
นี่นะคะคุณป้าขาล้ออยู่กับท่านผอ
ศรีสงคราม ทรงประเดศูนย์ ระบบประเดศูนย์บาง
อภิชาติดี
อ
สาย
รดาครับผม
อภิชาติอภิชาติดีรดานะคะ
ณห้องประเดศูนย์ที่หนึ่งอาคารสำนักงานเทศบาล
เป็นผอ
กองการศึกษา
ตำบลศรีสงคราม
กองการศึกษา
องค์การบริหารส่วนตำบลท่าบ่อสงครามครับผม
ตรงกันวันนี้นะคะตรงกับวันพุธที่
ค่ะ
17 กุมภาพันธ์
เจ้าของสวนแอปเปิลที่อำเภอศรีสงคราม
พุทธศักราช
ครับผม
นครพนมนะคะเป็นอะไรที่กำลังบูมมากใน YouTube นะคะคุณป้าก็
2560 ในช่วงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที ดิฉันช่อระดาอริยหงส์ทำหน้าที่ดำเนินรายการ
อยากจะมา พาคุณผู้ชมที่สนใจนะคะพืช
เทศบาลตำบลศรีสงครามฝากมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน
เศรษฐกิจตัวใหม่ ๆนะคะ มาได้ทำความรู้จักกับท่านผอ
ได้รับทราบเป็นประจำเช่นเคยค่ะ
แล้วก็แนะนำแล้วก็ชมสวนนะคะดูว่าในสวนเนี่ยมีแอปเปิลพันธุ์อะไรแล้วก็
มารับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวแรกในช่วงนี้นะคะ เริ่มกันที่พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา
เมื่อปลูกแล้วผอจะอ่าพาต่อยอดทำอะไรกับ
ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์
แอปเปิลนี้ได้ใช่ไหมคะผ
ครับผม
2560 ค่ะ
อ เดี๋ยวเราไป
ครับ
ลักษณะอากาศทั่วไป
ที่สวนนะคะ
ครับอัน
พยากรณ์
ค่ะ
นี้จะเป็นครับผม
อากาศ 24 ชั่วโมง
ค่ะ
นี่นะผม
โอ้ยที่สวยมาก
ใช่ทำการเกษตร
โอ้สวยสวนก็สวย ที่สวยมากเลย
ครับผมเขาแบ่งจัดสรรให้คนละสามไร่เพื่อความ
อืม เขาจะสรรให้คนละสามไร่
ครับพอดีติดกับของแม่พอดีไงมันเลยมันเลยเป็นที่เดียวกันเป็นหกเจ็ดไร่ต่อ
อืม
ครับ
กันเลยครับผม
อันนี้
อันนี้พันธุ์ดอเซตโกเด้น
ดอเซตโก
ครับดอเซตโก
โอ้ดอเซตโก
ติดผลเยอะแต่ว่าเด็ดทิ้งครับตัวนี้ครับ
โอ้เหรอคะอ๋อนี่ไงนี่ไง
เพื่อจะให้มัน
อ๋อออกแดงแดงเหลืองเหลือง
แต่ผลผลมันจะออกออกเหลืองครับผมมันนี่ถ้าจะออกเหลือง
ๆอ๋อ
เมื่อมันโตเต็มที่จะออกเหลืองครับผมเดี๋ยว
จ้า
มีกล้วยด้วย กล้วยยิ่งงามจัง
ดินดีเนาะสีสงครามดินดำน้ำชุ่ม
ครับผม
เออ โอ้ยนี่ไงลูกใหญ่จ้า นี่ไงนี่ไง นะคะ คุณป้าค่ะเราอยู่ที่สวนแอปเปิลนครพนมนะคะ โด่งดังมากในโซเชียลตอนนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ แอปเปิลติดผลที่นครพนมอำเภอศรีสงครามนะคะ โอเค เดี๋ยวเราให้ผอ คุยกับผอเรื่องการปลูกการดูแลนะคะ
ที่ที่บ้านเนาะต่อไปก็มาดูที่สวนที่เราที่ปลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้อ่าเป็นต้น ชื่อต้นว่าแอนนานะครับ ต้นแอปเปิลแอนนา
แอนนา จ้ะ
นะครับ เป็นต้นนำนำเข้านำเข้า
ต้นนำเข้า
จากประเทศอังกฤษนะครับ
อังกฤษ
นะครับ
โหต้นนี้นำเข้าจากอังกฤษ
ครับผม
จ้ะ
ก็เพิ่งติดผลปีแรกเหมือนกันนะครับ
ติดผลปีแรกเหมือนกัน
ปีแรกเหมือนกันนะครับอืม <coughs> ต้นนี้ต้น
อืมอืมเดี๋ยวพาไปอ้อมทางนั้น
ต้องห่อไว้ตอนแมลงมันเยอะ
โอ้แมลงมันเยอะ
เดี๋ยวมันจะไม่ได้สุกกินสุก
ทั้งแมลงทั้งนกเนาะ
ครับผม
อืม
อ่า เป็นต้นล้างรากนะครับ ต้นล้างราก นี่คือปลูกปีกว่าครับผมลงได้ปีกว่าครับเพิ่งลงได้ปีกว่า
ปีกว่า อ๋อ
แล้วก็ติดผลปีแรกครับผม
ต้นนำเข้ามานี่ต้นหนึ่งเท่าไหร่อ่ะพอ
ต้นนี้ล้างรากผ่านบริษัทที่ที่เราซื้อเข้ามานะครับ หรือที่ตัวแทนซื้อมาก็หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท
จะว่าเป็นต้นไหมมันก็เป็นกิ่งเล็กๆนะครับ กิ่ง
เป็นกิ่งเล็กๆอ๋อ
กิ่งกิ่งกิ่งขนาดนี้ครับผม
ขนาดนี้แล้วเราก็
แล้วก็อ่ามีแต่รากติดมา
มีแตรากติดมา
แล้วก็ล้างให้สะอาด ไม่ไม่ไม่มีดินนะครับ
อ๋อ ไม่มีดิน
ครับ แล้วก็ห่อพันมาดีๆเลย
จ้า
แบบนำเข้านะครับเขาไม่ให้
แล้วเราก็มาปลูกใส่ตรงนี้
กลับมามาเริ่มอนุบาลไว้ที่บ้านก่อน แล้วค่อยเอาลงเอามาปลูกครับผม
อ๋อ และถ้าเกิดว่าต่อไปอนาคตนี่จะขยายพันธุ์ด้วยการ
ต้องเสียบยอด
เสียบยอด
เสียบยอดหรืออ่าติดตา
เสียบยอดติดตาซึ่ง
ครับผม มันต้องมีต้องใช้ต้นต่อของมันครับผม
ต้องใช้ต้นต่อต้องตัดจากตรงนี้เนาะจะได้ไม่กายเนาะ
ครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นดอเซตโกครับดอเซตโกมามาคู่กันครับ
ค่ะ
ผมมาเอามาคู่กันนะครับ
มาคู่กัน อ๋อตอนนี้ก็มาคู่กัน
แต่แต่ต้นกำเนิดมันมาจากอิสราเอลนะเป็นสองพันนี้เป็นมาจากเขตเขตร้อน
เขตร้อน
ครับแอปเปิลเขตร้อนนะครับ
อ๋อมันถึงอยู่บ้านเราได้เนาะอ๋อ
ครับเป็นพันธุ์เขตร้อนนะครับ ประวัติมันก็เยอะอยู่นะครับ
จ้ะ รสชาติดี
มีสวนแห่งหนึ่งนะครับที่ที่เอ่อที่เขาได้ชิมแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จนะใหญ่กว่าผมนะ
อ่ะ จ้ะ
ผมเพิ่ง
หัด
อ่าทำมาปีกว่าแต่ที่อ่าสวนอยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ
เพิ่งจะปีกว่า เพชรบูรณ์
เก่งแล้วคนนั้นนะครับ เป็นถือว่าเป็นอาจารย์เนี่ยเลย
ค่ะ
ผมก็ขอเริ่มแรกผมก็ขอซื้อกิ่งพันธุ์จากจากท่านนี้แหละครับ
อ๋อ
ผม
อ๋อ
แล้วก็มาขยายนะครับผม
อ๋อ จ้ะ ค่ะค่ะ
อยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์ครับ ผม
ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็นำเข้าเหมือนกันครับแอนนาเอามาหกต้นนะนำเข้านะครับนี่ก็โตละผลโตละดูทุกวัน
อือฮึ โอ้ ดูทุกวัน
อ่า
เนาะ
ทุกวัน
ดูทุกวันเลยเราเรารักอะไรเรา
อันนี้ ดูลักษณะของที่มันติดนะครับโตถ้าจะเป็นอย่างนี้ครับผม
เรารักอะไร อ๋อ
เล็กๆจะจะเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับ
จ้ะ อ๋อ ลักษณะการติดจะเป็นแบบนี้เนาะ อืม ค่ะค่ะ
ส่วนต้นต้นที่มันมันว่างนี่คือมาพร้อมกันนั่นแหละครับ
อันนี้
ผมก็ตายเยอะนะ
มัน อ๋อมาพร้อมกัน
เพราะว่าเราปลูกครั้งแรกเรายังไม่ไม่มีความรู้พูดง่ายๆนะครับ ยังไม่มียัง
หมอนี่คือที่โบนี่คือ
ครับแล้วเอามาเสริม
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ครับ
เอาไม่อยู่
เป็นโรครากเน่าโคนเน่าครับผม
อ๋อ ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จกันง่าย
ครับ
ๆเนาะ
ครับผม อันนี้ก็พันธุ์อ่าอามาตี้ครับผมตัวนี้
อามาตี้
อ่าแต่ว่ายังไม่ติดยังไม่ติดผล
ยังไม่ติด
ต้นนี้
ครับผม
ที่ตอนเยอะๆ
ครับผมนี่คือต้นตอครับต้นตอ ครับต้นตอ
อืม อันนี้จะตอนพอจะตอนขายตอนปลูกหรือว่า
ก็ตอก็จะตอนขยายออกจากให้มันเต็มไร่นะครับ แต่พอดีมีลูกค้าสั่ง เราก็จะ
จ้า ขาย
ขายให้อยู่ครับ
ขายได้เนาะ
ขายได้ครับผม
สั่งออนไลน์ได้
ครับนี่ก็ตัวนี้แทบทำทำไม่ทันครับ ผมเยอะมาก้ยอดครับผมทำไม่ทันครับ
โอ ทำไม่ทัน
ผม แต่ว่า
อ๋อ
อ่ากำลังทยอยทยอยให้ส่งให้ลูกค้าทำให้ลูกค้าครับผม
พี่น้องขาดูดอกแอปเปิลครั้งแรกในชีวิตเกิดมาห้าสิบปีคุณป้าขาเลาะนะคะ
ยอดนี้ตายหรือเปล่า
ก็ได้ดูแล้วค่ะ ดอกแอปเปิลนะคะ
นะครับผม ไม่เป็นไร
อืม
ไม่ตาย
ครับผม ไม่ตาย
อืมตาย
ทนมากครับ
อ่า
ไอ้ต้น
อันนี้คือที่ทำไว้นี่มีเจ้าของหมดแล้วป่ะเนี่ย
ครับครับผมอันนี้เขาเรียกว่าต้นตอ
โอ้
MM หนึ่งศูนย์หก
MM หนึ่งศูนย์หก
หรือมอริมันตันนะครับ ชื่อมัน
อ๋อ
ต้นละเท่าไหร่ต้นเท่าไหร่
ตอนอก ผมซื้อมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นผมซื้อมากิ่งละห้าร้อยบาท
ไม่ใช่ว่า จะขายนะ
ห้าร้อยบาท
เอ้ยพันหนึ่งเริ่มต้นนะครับ
พันหนึ่ง จ้ะพันหนึ่ง
กิ่งละพันผมซื้อมา
แล้วขายกิ่ง
กิ่งละพัน
แต่ทุกวันนี้นี่
เท่าไหร่
ผมจำหน่ายไม่ใช่ให้ลูกค้าห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบกิ่งละห้าร้อยห้าสิบ
แต่ถ้า ครับ แต่ถ้าเสียบยอดให้เลยก็เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เหรอ
หมายความว่าหลังจากมันลากออก ผม
อ๋อ
อ่า
ก็จะเอากิ่งพันธุ์ดีที่ลูกค้าสั่งที่ติดสวนในตรงนี้มามาทำการเสียบยอดให้
อ่า อ๋อ
แล้วจึงส่งให้ลูกค้า
จ้ะ
อ๋อ
ได้ครับผม
อ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
ไกลๆแค่ไหนก็ส่ง
ส่งได้ครับผมได้
ลองโทรมาคุย
ครับ
แต่พอพอขอเบอร์โทรเผื่อลูกค้าสนใจ
เบอร์โทรผมก็ศูนย์เก้าห้าแปดแปดห้าเจ็ดศูนย์หกสองครับ
ค่ะ เดี๋ยวใครสนใจอยากมีต้นแอปเปิลเป็นของตัวเองนะคะ
อันนี้
อันนี้
พันแจ๊สนะครับพันแจ๊สที่ที่
พันเจ็ด ลูกน่ารักเนาะกลมดิ่งเลยอะ่ะ
เพิ่งติดแล้วก็ปีแรกครับ ปีแรก อายุแค่ปีหนึ่งนะปีหนึ่งพอดีนะปีหนึ่งพอดี
อืม อืม
ปีหนึ่งก็ปล่อยให้ปล่อยให้ติดลูกได้แล้วเหรอ
ปกติเด็ดทิ้งครับผม แต่ว่าธรรมดาแล้วเราก็อยากดีภูมิใจนะครับ
ได้ทิ้ง อยากโชว์ก่อนเออ
ที่มันติดนะครับ
โชว์ก่อน โชว์ก่อน อืมแต่ไม่ได้เก็บไว้เยอะ
ต้นตอครับ ต้นตอ M M หนึ่งศูนย์หก
M หนึ่งศูนย์หก
แล้วก็เสียบยอดแจ๊สนะครับ เสียบเสียบข้างเรียกว่าเสียบข้างเสียบยอด ปีหนึ่งพอดีครับผม
อืม
แล้วก็ติดติดผลทันทีครับผม
อื ม
ต้นแจ๊สนะครับต้นนี้ใครๆก็มาชอบถ่ายรูปต้นนี้
อืม ย้อนแสง
เดี๋ยวเพราะว่าวันวันก่อนก็ออนซอนทีวีนะครับ ช่องร้อยสิบเก้าก็มาถ่ายมาอัดอัดรายการ
อ๋อ จ้า
ก็คงจะออกออก on air ประมาณอาทิตย์หน้าครับผม
โอ้ ค่ะ
ครับ
โอ้โห
อันนี้คือกิ่งพันธุ์ที่ผมเสียบไว้รอที่ตามตามที่ลูกค้าสั่งครับผม
จ้าอ๋อ
เสียบยอดกิ่งที่มัน
นี่
ติดแล้วนะติดผลแล้วในสวน
จ้า
แล้วเราก็สัมอ่าก็มาเสียบยอด ครับ
ค่ะนี่
ส่วนส่วนนี้เก็บยอดยัง
ตามที่ลูก ตรงนี้ถ้าอ่าเรียบร้อยหมดแล้วครับ ครับ ผมเรียบร้อยหมดแล้วรอจำหน่ายตัวนี้นะครับ ผม
อืมอ๋อเราชมตรงนี้ดีกว่าสินค้าเรา
ครับผม
อันนี้คือ ที่ว่าจะให้ลูกค้าใช่ไหมคะเนี่ย
ครับที่ที่ที่สั่งไว้แล้วครับผมสั่งตามยอดที่ออเดอร์ที่เขาเขาต้องการเจสบ้างต้องการอะไรบ้างเราก็เสียบยอดให้เขาครับผม
โตที่สั่งไว้ โอ้แถวแถวไหนเนี่ยเขาสั่งกันเนี่ย แถวแถวบ้านเราหรือว่า ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยครับผมทุกจังหวัดเกือบจังหวัดละสองสองสามนะครับผม
โอ้ ถ้าออเดอร์มาตอนนี้จะได้ประมาณตอนไหน
ก็ต้องรอครับเป็นเดือนเลยนะครับ ผมต้องรอมันจะคิวยาวแล้วครับผม
จ้ะ คิวยาวนะใครอยากได้รีบๆนะรีบๆเข้าคิวนะ
ครับผม อันนี้ครับเชิญครับผม
อย่างนี้ปีหนึ่งนี่ออกดอกติดดอกออกผลได้ขายขนาดนี้นี่เราก็นึกว่าเราก็ว่าประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งไหมคะผอ
ครับ ครับผมตอนแรกตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ก็
อืม
อ่าที่ต้นตอดีครับ ต้นตอดี
จ้ะ
นะครับปีหนึ่งติดก็คือต้องใช้ต้นต้นตอ MM หนึ่งศูนย์หก
MM หนึ่งศูนย์หก
นะครับแต่ถ้าต้น เพาะเพาะเมล็ดแล้ว อาจจะใช้เวลาสองปี
อืม
หรือสามปี แต่ต้นที่ไปดูที่บ้านอ่ะ
จ้ะ
ต้องใช้เวลาสามปี
สามปี
แต่ต้นมันใหญ่ใช่ไหมครับ
จ้ะใหญ่ใหญ่
แล้วก็ไปเสียบยอดมันจึงติดตรงที่บ้านนะครับผม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือต้นที่ผมตอนนะครับ ตอนตอนออกมาแล้วก็ขยายออกไปให้หมดเลย
อืม
ขยายออกไปนะครับ พอขยายไป
โอ้ นี่มีแต่แอปเปิลทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ ครับถูกต้องครับผม
เออ อ๋อ แล้วเราทำไมต้องปลูกต้นกล้วยอ่ะ
เริ่มเริ่มแรกก็คือเป็นโล่งเลยนะครับ ไม่มีต้นกล้วยครับผม
บังแสงอ่ะ
อ๋อ
ปรากฏว่าการให้น้ำของผมเนี่ย มันร้อนเกินเพราะมัน
มันร้อนเกิน
อ๋อ
เป็นท่อครับผม ท่อมันเป็นท่อ
โอ้มันเหมือนอบเนาะ
ครับใช่ แล้วก็สุดท้ายมาเอ๊ะใบของเรามันเหี่ยว หากรดน้ำทุกวันหรือ
อืม
ทุกอย่างนะแล้วแล้วต้องมีไม้พี่เลี้ยง
วันเว้นวันใบมันเหี่ยวมัน ก็เลยปลูกเอาต้นกล้วยมาปลูกครับผม
เหมือนกับไม้พี่เลี้ยง
โอ
แล้วก็ไปเลี้ยงมันนะครับ
้
ผมมันก็เลยดีขึ้นครับ
เออ
ผมไม่เหี่ยวไม่อะไรครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะ
ใช้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงว่างั้น
ครับ
โอ
อันนี้ก็
้ ต้นกล้วยก็
กาล่าครับตัวนี้ต้นกาล่า
กาล่า แอปเปิลกาล่าที่เรากินในห้างใช่ไหม
ครับผม อันนี้ฟูจิต้นฟูจิ
อ๋อ
นะ
ต่อไปนี่ประเทศไทยนะ ไม่ต้องซื้อแอปเปิล
เดี๋ยวปีหน้าก็จะลองมาคับดอกดูครับผม
อืม
ครับผม ส่วนพวกนี้ก็เหมือนตุ้มตอน ตุ้มตอน MM หนึ่งศูนย์หก
อืม ตุ้มที่เราตอนขาย
เราจะตอนออกไปเรื่อยๆครับผม หลังจากนั้นพอเราตอนเสร็จนะครับ
อืม
เราเราได้กิ่งเยอะแล้ว
อืมฮึ
คือพอใจละ
จ้า
เราก็นำอ่ากิ่งพันธุ์ดีที่ติดผล
ครับ
มาเปลี่ยนยอดให้มัน
อ๋อ
อืม
แล้วก็ปีหน้าก็ติดผลทันที
อ๋อ
ครับเพราะต้นตอเขาใหญ่ละ
จ้า
เขาเป็นปีแล้วครับ
ครับ
อ๋อ
อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่พอแล้วก็ตอนไปตอนออกไปเรื่อยๆครับ
ตอนยอดออกไป แล้ว
ยิ่งยิ่งตัดยิ่งแตก
ต่อ ต่อไว้เสียบกิ่ง
จ้า
ครับ แล้วก็ตอนขยายออกไปเรื่อยๆครับผมหัวใจหลักสำคัญตรงนี้แล้วครับ
อืม
ผมตัวนี้ครับ
อ่า
ต้องใช้ตอตัวนี้นะ MM หนึ่งศูนย์หก
ต้อง
ครับ
MM หนึ่งศูนย์หก
เป็นตอนอกครับ
อ๋อ
เป็นเป็นตอนที่เขาใช้กันมาตรฐานสากลเลยครับ ผม
อ่า
ไม่ว่าต่างประเทศเขาต้องเขาก็ใช้ตัวนี้
อืม
อ๋อ
ครับผม แต่ทุกวันนี้ก็ในบ้านเรานะ ก็มีหลายที่นะที่ที่เพาะเมล็ด
ครับ
ใช้ต้นตอเพาะเมล็ด
อ่า
แล้วก็ติดผลเหมือนกัน
ติดผลเหมือนกัน
เหมือนเหมือนต้นที่ที่บ้านนะครับผม
ที่บ้านใช้เมล็ดเพาะเอา
ครับ แต่เพียงแต่ว่าระยะยาวมันจะไปได้ขนาดไหน
อืม
อาจจะโตได้สามสี่ปีแล้วโรคลงหรืออย่างนี้มันก็ตายอย่างนี้นะ
เออ
เนี่ย
แต่ตัวนี้นี่เขาพัฒนาเขาวิจัยมาแล้ว โลกเขาวิจัยมาแล้วนะครับ
อ๋อมันทนทานทนโรค
มาตรฐานแล้วครับ
โอ
เป็น้ อ่าของอังกฤษนะครับที่เขา
อ๋อ
พัฒนามาครับ
อ๋ออ๋อนี่มีเหมาะสำหรับที่จะเป็น
ครับ เป็นตอเป็นตอสากลพูดง่ายๆครับตอสากล
อ่าเป็นตอเป็นตอสากล เออเออ
ตอประกอบ
แม่แบบว่ากันเถอะ
ครับตอมีสามชนิด ตอสากล
จ้า
ตอแรกคือตอ M9
M เก้า
M9 เนี่ย เป็นตอแคะที่เขาทำไอระบอนแอปเปิลบอนไซนะครับ
อ
อืม
ต้นเล็กๆที่มัน
๋อจ้าจ้าที่ที่แผ่ๆออกงั้นอ่ะ
เต็มนะบอนไซ ครับผม แล้วก็
อืม
ตอที่สองครับเชิญทางนี้ครับผม
จ้ะ
M26
M ยี่สิบหก
M26 ครับผม
ดีนะไม่ M สิบหก
M26 นี่ไงครับ
โอ้ใหญ่เนาะ
M26 นี้เขาเรียกว่าตอกึ่งแคะกึ่งสูงนะพอดีนะครับต้นไม่สูงสองเมตร
อ๋อ ต้นไม่สูง คนเก็บได้สบายสบาย
ครับเมตรกว่าสองเมตรเนี่ย ติดโล่แล้ว อันนี้คือกาล่า
โอ้ติดลูกแล้วเอากิ่งกาล่ามาใส่
แอปเปิลกาล่า ครับผม
อ๋อ
แอปเปิลกาล่าจากตอ M26
แอปเปิลกาล่า กิ่งกาล่าต่อ
ครับ
M ยี่สิบหกติดผลแล้ว
แล้วก็อันนี้ก็มา อันนี้ก็มากาล่าเหมือนกันครับผม
กาล่า
ตอนช่วงหน้าฝน ใบสวยครับ ใบใหญ่มากเลยครับสวย แต่เหตุผลคือถ้าเราจะให้มันติดดอก เราต้องเด็ดใบทิ้งให้หมด บังคับมันครับแต่บังคับ
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต่อ M26 เหมือนกัน แต่เป็นต้นฟูจิ
ฟูจิแอปเปิลฟูจิ
แอปเปิลฟูจิครับผม
อืมฟูจิที่เรากินทั่วไปในห้าง
ครับในที่อยู่ในห้างครับผมนี่ครับผม
เหรอครับโอ้ยสุดยอดหัวหน้า
ครับมาดูอีกต้นหนึ่งครับต้นหนึ่งตัวนี้กำลังกำลังติดเยอะกำลังติดละ
ขนาดเลย
ผมคิดว่ามันติดคงติดแล้วแหละนี่ครับผมดกืด้วย
อ ม อืม นี่ดอกกำลังติดดอกออกผล
ครับ
โอเค
ครับผมอันนี้คือฟูจิจากต้นตอ
อันนี้คือดอกแอปเปิล
ดอกแอปเปิล
ฟูจิใช่ไหมครับหัวหน้าสุดยอดสุดยอด
ครับผมต้นตอ M ยี่หก
M ยี่หก
อืม ใหญ่นะครับตอนนี้
ครับผม
อืม
ต้นตอนี้คือจะไม่ให้สูงประมาณนี้นะครับก็จะเป็นหมากติดหมากติดผลทันที
อืม
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับแอดมินพา
จ้ะ
แล้วก็สุดท้าย
ทุกท่านมายังสวนแอปเปิลพลอยพีเคแอปเปิลสีสงครามครับผม
ต้นตอที่ผมว่าไงก็คือ MM หนึ่งศูนย์หก
ค่ะ
ต้นนี้จะสูงสูงสามเมตรขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ นี่คือลักษณะของต้นตอ ส่วนมากใช้กันอยู่สาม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 ชนิดนี้ครับผม
สามชนิด
ครับขึ้นอยู่กับการใช้ใช้งานนะครับ
พามาดูสวนแอปเปิลนะครับผมอ่านี่คือต้นแอปเปิลนะครับนี่คือต้นแอปเปิลที่
ปล่อยตอนตอนไปเรื่อยๆครับ
นะครับฟาร์มแอปเปิล
เริ่มแรกผมก็ซื้อมาห้ากิ่งนั่นแหละครับ ผม
ห้ากิ่ง
แล้วเราก็มาปลูกแล้วก็ต้นออกขยายขยายออกไปเรื่อยๆครับผม
เจ้าของสวนนะครับพี่เปียก
ค่ะ
ขยายออกไปเรื่อยๆครับผม
แนะนำนะครับ
เราไป
อืมเขาตอนไว้ขาย
ไปเลยครับ
ตอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ครับ
คิวยาว
คิวยาวมากครับผม
ใครอยากได้ต้องรีบจอง รีบมาเข้าคิว
ตอนนี้ยอดสั่งนี่เยอะมาก ใช่ไหมครับพอ
ครับผม
มาทุกจังหวัดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห แล้วก็จากส่วนราชการต่างๆก็มา
ครับผม
ศึกษาดูงานอยากจะเข้ามาเนี่ยต้องจองคิวนะครับ อันนี้พันธุ์อะไรนี่พอ
อันนี้นี่คือต้นต้นตอที่ปลูกไว้นะครับ รอมันโตแล้วค่อยมามาเสียบยอดครับผมปลูกไว้
พาทุกท่านมาดูแอปเปิลสวนแอปเปิลนะครับผม
ค่ะ
นะครับตรงอันตรงนั้นก็ใช่ มันมีสองอย่างที่ผมคือระบบลงไอ้ลงลงลงบ่อ ลงท่อซีเมนต์แล้วก็ลงพื้นดิน
ลงพื้นดิน
ลงดินลงดินเลยครับผม
อ๋อ ทดลองดูสองอย่าง
พอก็สองอย่างรวมกันแล้วเนี่ย
จ้ะ
ลงดินดีกว่า
ลงดินดีกว่า
ครับ มันอย่างที่บอกหนึ่งคือไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ครับความชุ่มชื้นมันมีมากกว่า
ลงดินไม่ร้อน อ๋อค่ะ
ตัวนี้สองวันต้องต้องลดแล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่ตรงนั้นผมอาทิตย์หนึ่งลดก็ได้
โอ้
ครับผมเพราะว่ามันชุ่มชื้นในดินมันมันมันชุ่มชื้นมากกว่าครับผม
เออถ้าดินดีๆ เนาะ
ครับผม
แนะนำลงดินดีกว่า
ครับ
แล้วถ้าปลูกในหลัว
ในเข่ง ในเข่ง
เข่ง
นายเข่งก็อยู่ที่ในกลุ่มนะติดนะ ติดผลนะครับ
เออ
ดีนะ
อืมแต่ว่า
ดีแต่ว่า มันก็ไม่เหมือนกับลงดินอะเนาะความความสมบูรณ์ความอะไรนะครับ
เออ
แต่มันก็ติดผลนะ
ค่ะ ติดผลได้
เห็นเห็นอยู่ครับ
ในเข่งก็ได้ แต่ว่าแนะนำคือว่าให้ลงดินจะดูแลง่าย
ได้ครับผม ดูแลง่ายครับ
ให้น้ำง่าย
ง่ายก็อ่าใช่ครับผม
ไม่ต้องเฝ้ามองจนแบบว่า
แล้วก็ต้นต้นก็โตไว
เออ นี่คือต้นเล็กๆของแอปเปิลนะคะ
โตไว ครับ
เราต้องดูตั้งแต่เล็กจนโต อืม ไปดูด้วยแปลงที่เป็นผืนดินลงดินไปดู
ปลูกง่ายๆครับผมไม่ได้ยากนะครับ ผมผมว่าทุเรียนยัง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 ยากกว่า
ใช่ไหมคะ
ครับผมผมลองปลูกทุเรียนมาตายตลอด
โอเค เห็นเพื่อนปลูกทุเรียนอยู่
ครับ หลายคนบ่นครับ
อ่ะ
ปลูกแล้วตายมันครับ
เออ
ปลูกยากทุเรียน ผมว่า อันนี้ปลูกง่ายปลูกทิ้งไว้เลยเนี่ยครับนี่ดินมันก็ ไม่ได้ผสมอะไรนะครับ ไม่ต้องเอาว่าขุดแล้วต้องเอา
ต้องยกร่องหนีน้ำด้วย
ปุ๋ยคอกเอาสูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าเอาปูนขาวโรยผมไม่ทำเลยครับตาย
ไม่ทำขุดหลุมแล้วก็ใส่เลย
ผมเอาขุดหลุมแล้วก็ใส่เลยครับผม
ใส่เลย
ยกร่องหนีน้ำด้วยเหรอครับ
ครับยกล่องหนีน้ำนิดนึงครับ
อืม
พอมันปลูกปั๊บไม่ตาย เพราะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ มันไม่ร้อนอะนะครับ มันไม่ร้อน
อืม ใช่ใช่
อันนี้ตอนแรกๆผมซื้อมาใหม่ๆนั่นต้องทำอย่างสวยงามเลยขูดแล้วก็หรือว่าผสมดิน ปุ๋ยคอก แกบดิบแกบดำอะไรหลายอย่างวิชาการเยอะครับผม
วิชาการเยอะไป
อ่า
ตั้งลงไปปลูกสามวันสี่วันรดงามสวยอยู่ครับ พออาทิตย์ต่อมาอ้าวใบร่วงหมดเลย
อ๋อ
ตายเค็ม
เค็มเกิน
แล้วผมอยากรู้ครับ เวลาติดดอกแล้วเราต้องดูแลยังไงมั่งครับ
ก่อนที่จะให้ติดดอกเขาเรียกว่าก่อนที่จะอ่าก่อนที่จะเอาดอกเอาผล
อ่า
ในช่วงเดือนกันยายน ตุลาคม พฤศจิกายนสามเดือนครับผมต้องอัดปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่ปุ๋ยสูตรนี้เขาเรียกปุ๋ยเอาปุ๋ยปุ๋ยเอาดอกนะครับสะสมเอาดอก
อืม ปุ๋ยเอาดอก
สะสมดอก
อ๋อ
ใส่สามเดือนติดต่อกันเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ปริมาณก็สองกำมือเลยครับหวานนะครับ สลับกับปุ๋ยอ่าเขาเรียกว่าอ่าแคลเซียมโบรอนนะครับผลพ่นแคลเซียมโบรอน เพื่อจะให้มันบำรุงนะครับแคลเซียมโบรอนชื่อมันนะครับ
อืม จ้ะ แคลเซียมบอลลอน
ครับพ่นกันดอกร่วงผลร่วงอย่างนี้นะครับ เพื่อสร้างความสมดุสมสมบูรณ์ให้
ค่ะ ไอ
ต้นไม้
ไอไอแคลเซียมอะไรนี่เราซื้อตามร้านเกษตรทั่วไป
ทั่วไปครับผมทั่วไป
ก็มี
ครับผม
อ๋อค่ะ
หลังจากที่ใส่มาแล้วครบสามเดือนแล้วนะครับ พอถึงเดือนปลายปลายเดือนธันวา
ค่ะ
เราก็ตัดแต่งกิ่ง
ตัดแต่งกิ่ง
เอาใบออก
เอาใบออก
ให้หมด
อ๋อ
ครับผม แกล้งมัน
อ๋อแกล้งมัน
อ่า
ทำให้มันเหมือนกับต่างประเทศคือต่างประเทศเนี่ยมี
ทิ้งใบใช่ไหม
ครับทิ้งใบ บ้านเราไม่มีฤดูใบไม้ร่วง
อ๋อ ใช่ใช่
เราก็ใช้มือนี่ร่วงเอา ครับผมร่วงแล้วก็ตัดยอด
เออเออ เออ แกล้งแกล้ง
สักสิบเซนตัดตัดครับผม
จ้ะ
ถ้ากิ่งสูงโน้ม
โน้มลงมา
โน้มลงมาเพื่อให้ตาดอกมันออกอยู่เหมือนอยู่
ตัด
อ่า
ต้นที่บ้านนะครับ ผม
ค่ะ
นั่นนะครับโน้ม
อ๋อโน้มกิ่งลงมาตัด
พอแล้วก็งดน้ำมันสักหน่อยแกล้งมันอีกด้วย
ครับ
งดน้ำ
อ่า
ให้มันเหมือนแบบตายแน่ถ้าไม่ไม่ได้กินน้ำ
จ้า
มันก็จะรีบออก
โอ
ตาดอกออก้มา
อ๋อ
พอ
จะเอาชีวิตรอดใช่ไหม
ครับพออ่ามกรากุมภามันก็ดอกไม่เห็น
ดอกมาให้เห็น
ครับ
แล้วก็ได้รุ่นผลทันทีครับผม
จ้าโอเค
นะครับ
เวลาดอกของออกมาแล้วดูแลยังไงมั่ง
ดูแลยังไงบ้างเหรอครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เหรอปล่อย
ปล่อย
ก็ลุ้นอย่างเดียวว่าติดเถอะติดเถอะ
ลุ้นอย่างเดียวเออ
เพราะว่าอ่าสายพันธุ์แอนนานะครับ สายพันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยมันมันผสมด้วยตัวเองมันเองนะครับผม
ครับ อ่า
โอ้ผสมเอง
ไม่ต้องไปข้ามสายพันธุ์อะไรเหมือนของต่างประเทศ
จ้า
อ่า
นะครับ เป็นพันธุ์ที่อ่ามีเกสรครบในตัวของอ่าของมันเองครับผม
ไม่ ไม่เหมือนกับอินทผลัมนะก็ขอเอา
อ๋อ
อ๋อครับครับ
เกสรไปผสม
อ๋อ
ผมก็ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับมันก็ติดอ่า
อันนี้ปล่อยธรรมชาติแอปเปิลให้มันผสมเองเลย
พอแต่มันมีดอกมาเถอะ
เออ
ได้ลุ้นทันทีครับผม
ได้ลุ้นทันที
แล้วรอมีลูกก่อนแล้วค่อยสวมถุงนี่ไง
ครับ ครับผม
ติดลูกก่อน
อ๋อ
ปกติก็เราก็กันแมลงไว้นะเนาะ
เนาะบ้านเราเพิ่งจะมีอะเนาะลองดูก่อนเออ
ครับผม ครับใช่ครับผมกลัวกลัวมันจะร่วงก่อน
ตอนเป็นดอกก็อย่าเพิ่งคุมถุงให้แมลงมาผสมก่อน
อ๋อครับแล้วก็ปล่อยเลยครับ
ใช่ไหมฮะ
ปล่อยเลยหลังจากมันติดหมากแล้วค่อยๆเอาถุงมาใส่นะครับ
ปล่อยเลย อ๋อ
ผม
ค่ะ
โอ้นี่คือต้นตอนะครับ ต้นตอพอใกล้ๆ ใกล้ๆอ่าเรียกว่าอะไร ใกล้ๆหน้าฝนเนาะ
ค่ะ
พอต้นตอมันโตเต็มที่แล้ว เราก็จะตัด ตัดออก แล้วก็เอาไว้สักกิ่งสวยๆสักสองสามกิ่ง
เออ
อ่า
แล้วก็เอากิ่งพันธุ์ดีมา
เออ
เสียบ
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 แล้วก็ได้รุ่นผลปีหน้า
อ๋อ
นะฮะ
อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ผม
โอ้
คือต้น
อ๋อ
เสียบแล้วปีเดียวได้เลยเหรอ
ครับเหมือนเหมือนที่ไอ้ที่ต้นที่ผมทำให้ดูต้นแจ๊สนะครับ ผม
อืม
มันสนิทแล้วเราปีหนึ่งอะ
ครับปีกว่าได้ลุ้นดอกแล้วนะผมพูดง่ายนะครับ
อืม
แต่ผลนี้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของของลำต้นนะครับ แต่ว่าได้ดอกได้ชมแน่ครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าปีขึ้นปีกว่าเนี่ยได้แน่นอนครับ ผม
อืม
ครับเพราะตัวนี้ก็ปลูกมาเกือบเกือบจะปีละ
จ้ะ
นะครับ แล้วเราค่อยมาตัดเสียบยอดนะครับ
ก็ถือว่ามันโตนะเนี่ยไม่ถึงปีมันโตขนาดเนี้ย
ครับผม
เราปลูกต้นไม้ธรรมดาปีหนึ่งอะมันไม่มาให้เราเห็นขนาดนี้ไง
ครับนอกจากต้นเพาะเมล็ด
เออ
หรืออะไรนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นต้นตอที่ผมว่านะครับสามอ่าต้นตอนั่นแหละมันก็จะติดผลไว
ครับ
นะครับ ติดผลไว
อืม ค่ะ
นี่ก็ปลูกประมาณสองร้อยต้นครับทั้งหมดอย่างเนี้ยทั้งทั้งใน
สองร้อยต้น ทั้งในวงบ่อ
วงบ่อแล้วก็ในโรงดินนะครับ
ในโรงดิน
ไม่ต้อง มีต้นกล้วยบังด้วยอะ
แต่ว่าลูกค้าก็สั่งจองเยอะนะครับ ผมทำทีนวัน ต้นแบบนี้ทำทำทีทีนวัน
อืม
สั่งจองผมก็ขุดให้เขาครับ ผม ขุดล้อมล้อม
นี่ล้อมถ้ามีลูกค้าเอาก็ล้อมให้เลย
ล้อม
ครับสั่งแล้วยอดเยอะครับ
อ๋อ ยอดเยอะ
ครับยอดเยอะมากเลยครับผม
ในดินนี่ก็ไม่มีนะ
เออยอด
อยากได้นะ
ต้องสั่งครับผม
ต้องสั่งค่ะ
นี่ทำไม่ทันเลยครับ ผมเพราะเราก็ทำงานด้วยนะครับ ผม
ค่ะโอ้ต้องทำงานนะ
ขุด ขุดแล้วก็ใส่เข่งใหญ่ไว้
ปลูก ปลูกนี้อย่างนี้กับไม่ต้องมีต้นกล้วยนะ
เออไม่ต้องมีพี่เลี้ยงเลยเนี่ย อยู่ในดินเนี่ย
ครับครับดินดินมันโอเคครับผมมันชุ่มครับผม
แถม เออ
ชุ่มนะครับ
แถมให้น้ำอาทิตย์ละ
อาทิตย์ละครั้งครับตรงนี้ตรงนี้นะครับ
อาทิตย์ละครั้งเอง ถ้าในวงบ่อ
สองวันต่อครั้งครับผมเพราะมันร้อน
สองวันต่อครั้งแถมต้องมีพี่เลี้ยงอีก
ครับผม
อืมนะคะ ใครมีที่ดินดินลงดินเลย
ครับ
จะดีกว่า
มีน้ำสบาย
อันนี้ก็ล้อมขาย แต่ว่าไม่มีนะคะ
ต้องสั่ง
ที่ที่เห็นเห็นเนี่ยไม่มีมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ
ต้องสั่ง ต้องสั่งครับผม
ต้องสั่งนะคะใครอยากได้ใครสนใจนะคะ
สั่งแล้วจะ ครับผม
ติดดอกออกผลแน่นอน อยากได้แอปเปิลไปปลูก คุณป้าก็สนใจจะปลูกแอปเปิลเหมือนกัน ปลูกไว้ไม่ได้ว่าจะปลูกทำขาย
ตอนแรกก็ไม่ได้ทำขายหรอกครับผมผมก็ปลูกเหมือนกับ เรียกว่าอะไรก็ปลูก อยากให้ซื้อมาแค่ห้าต้นนะครับ ก็คือปลูกอยากให้มันต่างจาก
ชมเนาะ
ชมครับ
เหมือนเราเห็นในเมืองนอกไงเอาไว้มีดอกแอปเปิลมีผลแอปเปิล
ครับผม ครับ
โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็ได้ชมสวนแอปเปิลกับท่านผอแล้วนะคะ ครบทุกมุมครบทุกจุดแล้วนะคะ แต่ว่าต้นแอปเปิลก็มีให้เราชม แล้วก็ผอก็มีกิ่งพันธุ์ขายนะคะ แต่ว่าตอนนี้
ไปสั่ง
ยอดเต็ม ถ้าอยากได้ก็รับจองอยู่ใช่ไหมคะรับจองโทรมาที่เบอร์
รับรับจองครับผม ศูนย์เก้าห้าแปดแปดห้าเจ็ดศูนย์หกสองครับผม
พร้อมให้คำแนะนำทุกอย่าง
ครับผม
แล้วก็ อ่าผู้ชมคนไหนอยากเที่ยวชมสวนก็อยู่ที่
ก็ยินดี
ศรีสงคราม
อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับผม
ค่ะ โทรมาตามเบอร์นะคะ
ครับผม
ผอเป็นกันเองน่ารักมากค่ะ
ครับ
ให้คำแนะนำแล้วก็คุยแบบเป็นกันเองมากนะคะ วันนี้คุณป้าขาร้อนนะคะ กับ FC ทุกคน ขอขอบพระคุณท่านผอมากค่ะ
ครับผมครับ ยินดีครับผมสวัสดีครับผม